เฮียนี่ไงสัตว์ เฮียแม่งกลัวกูเว้ย ไอ้แอคเวียเอาปะล่ะเฮีย เฮ้ยแอคแวร์หนุ่ม หนุ่มแอคแวร์หนุ่ม แอคแวร์ มีมีดรับเฟี้ยวอ่ะมีมีดรับเฟี้ยวอ่ะเฮีย เฮ้ยพวกเราเอาแม่งเว้ย ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย ใครมีปืนยิงเลยไอ้เฮียคนละโรงเรียนด้วยว่ะเอาเลยเอาเลยเนี่ยเพื่อนกันไอ้เฮียเพื่อนกันหมด ไอ้รอมันดิเพื่อนรอมันดิเพื่อน รอมันเพื่อนรอมันไอ้เฮียเอาแม่งดิเพื่อน เอามึงก่อนเลยไอ้เฮีย หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกหยอก ไอ้เฮียแม่งแอคว่ะเฮียไอ้เฮียหนุ่มเกาหลีนี่แม่งแอคจังวะสัส ไปโรงเรียนซัดแม่งเลยนะอันนี้ ไปช่วยกูด้วยเออ มาดิเฮีย
เนี่ยเอออะไรกูกูขอมันหมัดกับมึงอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ะ ไหน
โอ้ยเล่นมีดอ่ะโอ
หมัด้ที่หาย
ไอ้เฮีย
เหี้ยใครใครจะสู้มึงได้ไอ้เหี้ย
เว้ยมีดีแค่เติมด้วยว่ะไอ้เฮียมีแค่เติมด้วยว่ะ
หมัด
เอามัน เอามันเออยินเอามันเออ
ไอ้เฮียมันมีดีแค่มีดเหรอวะไอ้เฮีย
เออเหี้ยมีมีดอะ
มีแค่มีดเหรอวะไอ้เฮียแอคคุยอะไรไอ้เฮีย แม่งมีดีแค่มีดแหละไอ้สัตว์ <coughs> กูต้องมานอนไอ้เฮียนี่กันเนี่ยโหเฮียแพงว่ะ แพงมาก เฮียมันมีดีแค่มีดเหรอวะ
ผมไปอีก พี่ต้อง คลิกขวาค้างเพื่อเพื่อการอีโมพี่
อ๋อ พี่เพิ่งพี่เพิ่งเล่นเลย <coughs> เดี๋ยวมีขี้ขวาค้างกันอีโมด้วยวะ
เดี๋ยวผมไปอีกผมไปอีกไม่ต้องห่วงหรอก
จัดเลย
นี่มันตีแล้วตันไงผมทำอะไรไม่ได้
เอาดีไอ้แม่งฟอร์มจัดเลยไอ้เฮีย แม่งเลย